สวัสดีครับมนุษย์ชาคอมพิวเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์สามตันนะครับยี่ห้อ Caterpillar รุ่น สามสาม SR นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ lot number NO หนึ่งหกห้าสี่นะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมมาเชิญทุกท่านไปรับชมนะครับรายละเอียดพร้อมกับคลิปวิดีโอไปพร้อมกัน ไปกันเลย อ้าวนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับจัดส่งมอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งลูกค้าเองนะครับมีจุดประสงค์เนี่ยคือต้องการเอาสินค้ารายการนี้ไปใช้งานเกี่ยวกับพวกงานสวนนะครับเป็นงานส่วนตัวนะครับอาจจะไม่ได้มาไม่ได้รับเหมาหรือรับจ้างนะครับซึ่งรายราคานะครับของรายการนี้นะครับคือผมจบกับลูกค้าไปนะครับในจำนวนเงินนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทแล้วก็จะมีการทำสีนะครับเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายโค้งเลี้ยวนะครับเปลี่ยนโซ่แล้วก็มีการเก็บรายละเอียดเนี่ยคือทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็จะมีพวกของแถมต่างๆนะครับคือรวมแวกรวมภาษีรวมบริการจัดส่งนะครับให้เพียบพร้อมนะครับในงบ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับคือไม่มีไม่มีคิดเพิ่มนะครับแม้แต่ประการเดียวนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ก็ต้องบอกนะครับเป็นรถที่ตอบยุคตอบสมัยนะครับแล้วก็เป็นรถที่มีเทคโนโลยีนะครับอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เป็นถึงขั้นแบบระดับไฟฟ้าเยอะๆนะครับอันนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณกลางๆซึ่งการดูแลรักษาหรืออะไรก็คือไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่ารถสเปคนี้นะครับคือการควบคุมเนี่ยคือของพวกบริเวณช่วงแขนหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับในการบอกนะครับตำแหน่งในการยกสูงยกต่ำหรือบอกเป็นดิจิตอลนะครับเป็นตัวเลขนะครับเผื่อให้ท่านแต่ตอนนี้คือพูดถึงเนี่ยคือถ้าจอมันรวนหรือจอมันเสียหายเนี่ยจริงๆเราตัดออกเป็นแบบระบบ manual manual เหมือนคันอื่นๆทั่วไปอย่างเช่นสามสิบรุ่นเจ็ดได้ไหมได้เลยนะครับซึ่งไม่ได้ยุ่งยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับซึ่งในกรณีถ้ามันมีปัญหาจริงหรือไงเงี้ยก็สามารถนะครับคือติดต่อมาทางเรานะครับเราก็จะบอกเคล็ดลับแล้วก็บอกวิธีให้นะครับว่าทำยังไงนะครับคือให้รถเนี่ยมาอยู่ในรูปแบบในการใช้งานแบบระบบ manual manual นะครับประมาณนะครับคือไม่ได้ยุ่งยากหรือไม่ได้วุ่นวายอะไรเลยนะครับสำหรับที่ทุกท่านเนี่ยคือมองดูว่า Cat บางตัวบางยี่ห้ออันนี้เราคือไม่เถียงนะครับคือบางตัวและบางยี่ห้อเนี่ยหรือบางรุ่นเนี่ยพวกเนี้ยมันจะมีหลากหลายนะครับรูปแบบบางทีรูปแบบ control ไฟฟ้าบ้างเหมือนตระกูลพวกมิซูมิชินะครับอ่าพวกอ่า เอ็ม เอ็ม สามสิบ SR ขีดสามขีดสองอะไรก็แล้วแต่พวกนั้นน่ะส่วนใหญ่จะมีพวกไฟฟ้าบางทีเนี่ย control เนี่ยเป็นไฟฟ้าเลยพวกนั้นน่ะเวลาพังหรือเสียหายมาเนี่ยมันแก้ปัญหายากเพราะในกรณีก็คือมันต้องเปลี่ยนแผง control และเปลี่ยนมือ control ใหม่นะครับซึ่งยุ่งยากมากนะครับคือต้องมีการไล่มีอะไรคือถือว่างานช้างเลยล่ะแต่ถ้าในกรณีของ Cat เนี่ยอย่าไปยกตัวอย่างอย่างนั้นนะครับคือคนละเรื่องอย่างคัน Cat เนี่ยที่ผมจำหน่ายไปสำหรับรายการนี้เป็นรูปแบบอ่า solenoid นะครับคือเป็นตัว safety control นะครับแล้วก็จะเป็นพวกระบบจอมอนิเตอร์ต่างๆอันนี้เป็นแค่ไฟฟ้าแบบเบื้องต้นธรรมดาธรรมดาที่พื้นฐานคือของรถ manual ก็ต้องมีอยู่แล้วบางทีนะครับซึ่งรายการนี้นะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับรายละเอียดอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับเดี๋ยวสินค้าล็อกใหม่เนี่ยจะเข้ามานะครับประมาณสักสิ้นเดือนนะครับกันยายนนี้นะครับจะมีสินค้าล็อกใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับมวยเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.